สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นผือมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านภาคกลางนะครับแล้วก็มีพายุโซนร้อนนะครับจ่ามีนะครับปกคลุมอยู่บริเวณ หน้าชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่บริเวณทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับอยู่ใกล้ๆกับชายฝั่งของประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นพายุโซนร้อนกองเล่นะครับตอนนี้ก็ ทั้งสองตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพท้ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะมากนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ชุมพรนะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางมีการปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณจังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางมีการปกคลุมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับสงขลาและก็ยะลานะครับเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวมาจากทางด้าน ฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าเนี่ยวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ รายงานปริมาณฝนสถานีอยู่ที่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่เจ็ดหัวเช้าของเมื่อวานถึงที่เจ็ดหัวเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับมีตกได้ตั้งแต่พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับส่วนปริมาณฝนเนี่ย ยังถือว่าไม่มากนะครับอยู่ในเกณฑ์ของฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วฝนที่มากที่สุดเมื่อวันนี้นะครับอยู่ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออนนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับถ้าเรามาเลยเป็นรายจังหวัดเนี่ยในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนตั้งแต่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้นะครับ สำหรับอิทธิพลหลักๆเนี่ยก็มาจากตัวลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บ้านเรานะครับในช่วงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องระวังอันตรายที่มาจาก ฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของสามสิบสองถึงสามสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยเนี่ยยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำให้คลื่นในทะเลเนี่ยห่างฝั่งออกไปเนี่ยสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตร ขอฝากพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝนเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือไว้ก่อนนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศจากวันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ของตอนบนเนี่ยในระยะนี้เนี่ยฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับฝนจะเพิ่มเข้ามา มาอีกที่เนี่ยในช่วงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ ส่วนสำหรับภาคใต้ของตอนล่างนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยยังคงได้รับอิทธิพลจากตัวลมตะวันตกเฉียงเหนืออยู่นะครับที่มีพัดเข้ามาเนี่ยเป็นฝนที่มาจากทางด้านทะเลน้ำมันตอนล่างนะครับทำให้วันนี้เนี่ยฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับตั้งแต่ตอนเช้าเรื่อยไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มลดลงนะครับเราจะเพิ่มอีกครั้งนึงเนี่ยในช่วงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน